เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งสำหรับ SF2 นะฮะ วันนี้เราจะมากับปืนที่โคตรนิ่งที่สุดใน 3 โลกของเกมนี้นะครับ ถ้าไม่นับ SG 551 ซึ่งเป็นปืนที่แจกเป็นให้ beginner 7 วันในเซิร์ฟนี้นะฮะ ได้ลองใช้กันขำๆ ชิวๆ สบายๆ นะฮะ มันก็จะมีอีกปืนหนึ่งที่ครองในด้านของความนิ่งแบบนิ่งสัสๆไปเลยนะฮะ ไม่ว่าก็เอาง่ายๆว่าคุณสามารถกดค้างโดยที่ไม่ต้องขยับเมาส์เลยครับ กระสุนจะอยู่ที่เดิมนะ เป้าจะไม่สั่นขึ้น ไม่เด้งออกนะ อยู่ตรงเดิมนะครับบานขึ้นแค่นั้นเอง ซึ่งวันนี้เรามีเจ้านี่ฮะ K2 AR ARM นะฮะ ก็คือ K2 นั่นแหละ ติดรางเข้าไปนะครับผม stat ปืนต้องบอกว่าเกร็ดประวัติปืนนี้เนี่ยเป็นปืนกระสุนขนาด 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตรนะฮะ ใช้ระบบการทำงานแบบ Gas Operate นะ แบบเดียวกับ M4 M16 อะไรก็ตามแต่ ระบบช่วงของ Receiver เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าเขาบริษัทแดวูก็ได้บอกว่าเขาเอาระบบของ AK กับ M4 มารวมกันให้มาเป็น K2 นั่นเอง Facebook ผมเองนะ อย่าตกใจนะ โอเค ก็ K2 นี่ก็จะมี damage อยู่ที่ 54 หน่วยนะ recoil การต้าน recoil อยู่ที่ 79 หน่วยนะ แม่งเกือบ100ไปแล้วฮะ ไม่แปลกใจที่แม่งจะนิ่งครับผม Fire Rate 70 Accuracy 67 หน่วยนะฮะ stat แบบนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับ M4 แล้วล่ะก็นะฮะ มันจะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความนิ่งนะ แม่งต่างกันถึง นิ่งกว่ากันถึง 25 หน่วยเลยนะ แต่ damage น้อยกว่า M4 2 หน่วยนะ fire rate ช้ากว่า M4 3 หน่วย แล้วก็แม่นยำน้อยกว่า M4 9 หน่วยนะ ก็รับกันได้ ซึ่งถ้าไปเทียบกับ M4 Skull นะฮะ M4 Skull นี่เป็นแคปซูลนะ ความนิ่งน้อยกว่า 20 หน่วยเท่านั้นเองนะ FAMAS นี่ก็ FAMAS ยังนิ่งน้อยกว่า นิ่งน้อยกว่าทั้ง 17 หน่วยฮะ FAMAS ลั่นเร็วกว่านะไม่แปลก Accuracy น้อยกว่า 2 นะ damage น้อยกว่า 1 นะ ซึ่ง FAMAS ผมก็ได้จากการกดแคปซูลมานะฮะ ได้มา 3 วันนะ ได้มาวันเดียวดิแล้วก็ได้กาลิวมาตั้ง 8 วันมาทำมาเขืออะไรนะก็เป็นสำหรับกาลิวเนี่ย ไม่ใช่กาลิวดิ มันมีชื่อกาลิวอยู่ในแม่งเอ้ยกูต้องบอก K2 นะ กาลิวมันอีกกระบอก โอเค โอเค นะ K2 ก็จะอยู่ใน shop นะ เซิร์ฟนี้จำกัดยศไว้ที่ 2 เพชรนะฮะ ง่ายๆว่าเลเวลเท่าไหร่ เลเวล 53 นะ ซึ่งมันเป็นปืนที่นิ่งเหี้ยเลยนะนั่นหมายถึงว่าคุณสามารถ easy as shit กันเลยทีเดียวนะ กดค้างลากหัวนะ FAMAS ก็ไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าสู่การทดสอบของ 2 กระบอกนี้เลยอ้อลืม test ของ FAMAS นะ FAMAS จะมี damage อยู่ที่ 53 หน่วย ต้าน recoil อยู่ที่ 62 นะฮะ แล้วก็ fire rate 78 ลั่นเร็วสุดในหมู่ Assault Rifle ทั้งหมดนะ Accuracy อยู่ที่ 65 นะฮะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ M4 Scout นี่อาจจะ test ด้วย มันได้มาจากการกดแคปซูลนะไว้ก่อน เดี๋ยวตัดเข้าสู่ช่วงทดสอบ นี่ก็คือโมเดลในตัวเกมนะครับผม K2 Galil ARM นะฮะ ก็สวยงามในระดับหนึ่งนะ นี่นะเป็นปืนที่ต้องบอกว่าก็โอเคนะ ถ้าพูดถึงระบบในการทำงานของจริงมันก็ไม่ได้แย่ เพราะกองทัพเกาหลีก็ยังคงใช้มันเป็นอาวุธหลักในทัพอยู่นะ ไม่ยอมเอาอาวุธอะไรเข้าใหม่นะ ดูจากอัตราการถ่างของเป้าในตอนยังไม่ได้ยิงนี่ก็กลางๆนะฮะ กระโดดและขยายนิดนึงเป็นปกติอยู่แล้ว โอเคทำ recoil test นะ Full Auto แบบไม่ control นะฮะ กดค้างกันเลยนะเดี๋ยวดูกัน นี่คือความไม่ control นะฮะ ผมปล่อยเมาส์ค้างไว้ ปล่อยค้างไว้จริงๆ มันไม่มีแรงถีบเลย ถ้าเกิดเป็นการ control มันจะไม่มีผลต่างนะดูนะ เนี่ยเมาส์ลงซะงั้นเลยอะ นี่คือไม่ no recoil ชัดๆครับปืนนี้ฮะหนักกว่า M4 Mark 3ซะอีกฮะการ full auto แล้วเล็งนะฮะ จะสังเกตได้ว่ากระสุนทางออกในระดับหนึ่งนะ กระสุนจะวิ่งวนอยู่รอบๆศูนย์หลักของเป้านะครับ คืองงนิดนึงนะ คุณไม่ได้พับศูนย์หลักเก็บเว้ย ไม่ได้พับศูนย์หน้าเก็บเว้ย พอเล็งเว้ยศูนย์หน้าหายเว้ย สุดยอด ยังไงก็เป็น burst fire นะฮะ burst ทีละ2นัด ดูดิ tap fire ฮะ ยังไงว่าแม่งปืนนี้ปืนสำหรับ full auto นะฮะ การ tap fire การ burst fire recoil มันค่อนข้างแย่นิดนึงนะ เล็งแล้วก็ burst fire นะฮะ ผมไม่ต้องคุมเมาส์เลยเนี่ย เป็นปืนที่ easy มากเลย ก็ tap รัวๆ จะสังเกตได้ว่าเป้ามันค่อนข้างจะ กว้างนะ นี่คือระยะแคบนะ ระยะสั้นแล้วกระสุนมันก็ยังถ่างออกในระดับหนึ่งนะ ต่อไปเป็น move shot แบบไม่เล็งครับ เนี่ยมันก็น่ารักอยู่แนวกระสุน move shot แบบเล็ง ต้องบอกว่าปืนนี้เป็นปืนเดียวนะที่ว่าแรงถีบของเล็งกับไม่เล็งเนี่ยไม่ต่างกัน แล้วก็รูปแบบกระสุนด้วย นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเล็งหรือไม่เล็งก็ได้ ถ้าเกิดตามความต้องการแล้วอาจจะไม่ต้องเล็งเลยดีกว่า เสกบอทนะ แล้วก็เล็งหัว โพโอ้ย ว้าว นัดเดียวตายนะที่หัวนะศีรษะ ช่วงอกนะฮะ 1 2 3 4 4 นัดนะครับ มาตรฐาน Assault Rifle ทั่วไปนะ เล็งที่ท้องนะ 1 2 3 4 5 5 นัดนะครับ เพิ่มมา 1 นัดเนี่ย หัวเข่านะ 1 2 3 4 5 6 นัดนะ มันก็เบากว่า M4 จริงๆแหละเนาะยิงแขนนะ 1 2 3 4 5 6 6 นัดเลยนะฮะ เอาล่ะต่อมาเสกบอทตรงนี้ เราก็จะวิ่งไปยิงจากตรงนู้น ปึ๊บโป๊ะ เล็งหัวหนึ่งหมวกหลุดสองหัวแตกนะสองนัดนะครับ ถึงจะตายนะฮะในระยะไกล หน้าอกนะฮะโอ้ยเล็งยากเมาส์มันไม่ดีขออภัยฮะ หนึ่งสองสามสี่สี่นัดเท่าเดิมฮะ ช่วงอกนะ ที่ท้องครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านัดเท่าเดิมฮะ ใช่ ต่อมาหัวเข่าหัวเข่าหัวเข่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนัดเท่าเดิมฮะ ใช่ป่ะเมื่อกี้มันหกเนาะหกแหละหกหกหก แขนหนึ่งเฮ้ยไม่โดน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนัดเท่าเดิมนะ นี่ก็คือกาลิวทู เอ้ย K2 ARM นะ <laughs> ผมมันกาลิวเฉยเลย มันมีกาลิวในชื่ออะ ต่อมาฮะทดสอบ FAMAS เอ้ย ไม่ใช่ นี่มัน M4 Skull FAMAS นะฮะ สำหรับ FAMAS นี่ก็จะมีแอนิเมชันที่สวยนะ ลื่นไหลในระดับหนึ่งนะ มา recoil test กันเลยดีกว่า เมื่อกี้มันกาลิวเอ้ยใช่ K2 เออ ไม่ใช่กาลิว มันมีกาลิวในชื่อ full auto นะครับผม อันนี้ก็มีแรงถีบอ่ะ ก็โอเค เป็น bullpup ฮะคนมีแรงถีบมันก็ปกตินะ กระสุนจะบานออกในช่วงกลางแล้วไปแคบลงในช่วงท้ายนะ โอเคฮะ เป็น full auto แบบ control นะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ burst fire
Cover me, I'm reloading.
Tap fire จริงๆ ไม่ต้อง tap fire มั้ง FAMAS เพราะว่า อัตราการถ่างกระสุนมันกว้างเกินกว่าที่จะเอาไปยิงไกลจัดนะ แถมว่า damage มันก็น้อยด้วยนะ full auto ไม่ control นะ เนี่ย ขนาดเล็งแล้วอัตราการถ่างกระสุนยังค่อนข้างสูงนะ ถ้าเทียบกับ M4 หรืออะไรพวกนั้น control เพราะแรงถีบต้านแรงถีบมันกลางๆ ก็จริงแต่ fire rate มันสูง นั่นหมายถึงว่า แรงถีบมันก็เลยจะเยอะตามเงาเป็นเงาตามตัวนะ เพราะว่าอัตราการลั่นต่อนัดมันก็มีผลต่อ ไอ้นี่ทุกนัดแหละแรงถีบ
Cover me, I'm reloading.
ยิ่งลั่นเร็วมันก็ยิ่งถีบขึ้นไปเร็วนะ ฉะนั้นต้องทนกันหน่อย FAMAS เขาก็คงไม่มีใครเอาไปยิงไกล ฉะนั้นเรามายิงกันในระยะนี้โป๊ะหัวแตกนัดเดียว เยี่ยมอยู่ระยะใกล้แบบนี้นะฮะ ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านัดนะฮะในช่วงอกนะ ก็จะสังเกตได้ว่าเลือดจะมิดหลอดไปแล้วในนัดที่สี่นะ นัดอย่างนี้ยิงท้องฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านัดหน้าที่ท้องเท่ากัน เท่ากับส่วนอก แต่ส่วนอกมันจะ damage สูงกว่านิดนึงนะ ถ้าเกิดคนซากเนี่ยเราก็ยิงอกแค่สี่นัด ถ้ายิงท้องก็ออกอาจจะ5นัดเท่ากัน หัวเข่านะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนัดนะ ก็เบาเบามากกว่านี้นะถ้าพูดถึง แขนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า 4 5 6 6 นัด
Cover me, I'm reloading.
แล้วก็ยิงระยะไกลนะครับ FAMAS ก็วิ่งไวดี ปืนนี้น่ารักอยู่ ฟืบหันหลังกลับ แล้วก็คลิกขวาเล็งที่หัวหนึ่งไม่โดนหนึ่งไม่โดน เฮ้ยหนึ่งโดน หมวกปลิวสองสองฮะ เห็นไหมความแม่นยำมันต่ำนะ
Reloading.
ใช้ถึง2นัดในการล้มหัว แต่ยิงไป5นัดนะหนึ่งหน้าอกสองสามสี่ห้าโอ เค
Cover me, I'm reloading.
จะบอกผมเล็งผิดเองก็น่าจะใช่ เพราะปืนคงไม่ห่วยขนาดนั้น ยิงท้องนะเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Enemy down. Cover me, I'm reloading.
หนึ่งสองสองสามสี่ห้า
Reloading.
เอาใหม่ดิ ขอชัดๆหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านัดโอเคแม่งว้าวมายิงเข่านะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหก
Reloading.
นัด
Cover me, I'm reloading.
มันมีความแม่นยำในระยะไกลต่ำนะ FAMAS แต่มันลั่นเร็วมากเลยหนึ่งสองสามสี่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 ห้าหก
Cover me, I'm reloading.
เห็นไหมฮะความแม่นยำมันต่ำนะ ถ้ายิงไกลยิงไม่โดนนะลำบากหน่อย ก็สำหรับ2ปืนนี้ผมคงไม่ถ่าย gameplay นะ ต่อไปปืนสุดท้าย M4 Skull นะฮะ ปืนนี้เป็นปืนแคปซูล ยังไงแม่งก็ต้องเข้าไทยอยู่แล้วนะ มันจะเป็น M4 ที่มีการแต่งเติมมาพร้อมกับเลเซอร์นะ M4 Skull จะมี stat เหมือน M4 ทุกอย่าง ยกเว้นความนิ่งบวกมา 5 หน่วยนะครับ เพียงแต่ Recoil Pattern เท่านั้นที่ไม่เปลี่ยน ที่เปลี่ยนไปสิ ต้องบอก Recoil Pattern เปลี่ยนนะฮะ M4 ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะดีดสูงกว่านี้
Reloading.
แล้วก็มีการกระจายตัวกระสุนสูงกว่านี้ แต่เจ้านี่กระจายไม่ค่อยกระจายนะ เนี่ย
Cover me, I'm reloading.
กระสุนมันแทบจะเป็นก้อนกลมนะฮะ นี่คือตอนไม่เล็ง ไม่เล็งก็อาจจะไม่แตกต่างเท่าไหร่นะฮะ
Reloading.
ไม่แตกต่างเท่าไหร่ เพราะตอนไม่เล็งเนี่ย ปืนนี้ก็ มันก็เฉยๆอยู่แล้วล่ะโอ้ย
Reloading.
เมื่อกี้กูจะ test อะไรวะ อ๋อ burst fire แบบคุม
Cover me, I'm reloading.
แล้วก็ tap fire แต่ว่าเกมนี้นะเลเซอร์จะไม่ส่งผลต่อรูปลักษณ์ของเป้านะครับ จะเป็นแบบ
Reloading.
AVA ที่ก็คือมีเส้นแดงๆโผล่ให้รู้ว่า เฮ้ย กูมีเลเซอร์นะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยเป้าอะไรเท่าไหร่มาเล็ง full auto นะฮะ สังเกตได้เลยว่ากระสุนมันลงจุด แดงทุกนัดนะนั่นหมายถึงกระสุนเข้าศูนย์กลางของเป้าทุกนัดของเครื่องเล็งทุกนัดเลย
Cover me, I'm reloading.
ไม่มีนัดไหนออกจากศูนย์กลางนะฮะ แล้วก็ control ดิ พอ control เนี่ยคุณจะได้จุด ดำๆขนาดใหญ่นะนั่นหมายถึงว่ามันแม่นมากเวลาเล็งนะฮะ
Cover me, I'm reloading.
burst fire เนี่ย มันเป็นอะไรที่แม่นกว่า M4 ธรรมดาซะอีกนะ เพียงแต่ว่าแรงถีบต่อนัดเนี่ยมันยังอยู่แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นแรงถีบต่อนัดกับองศาที่ปืนที่จะปืนจะลดลงเนี่ยมันน้อยนะ ก็ทำใจนิดนึงแต่ว่าปืนนี้ full auto มันสนุกมากฮะมันก็คือ M4 นะ อันนี้คือไม่เล็งเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่ากลุ่มกระสุนค่อนข้างสเปะสปะนะ พอเล็งนะแล้วก็ full auto คุณว่าตัวอักษรได้เลยครับ คุณว่าตัวอักษรได้เลยจริงๆ แม่งเหมือนเดิมทุกนัดเลย ลงศูนย์เป้าทุกนัด เป็นปืนที่มีความแม่นในตอนเล็งมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเลเซอร์นะจ๊ะ ศีรษะ1นัด2นัดนะ สังเกตได้ว่าแม่งไม่ตายในนัดเดียวนะ อีกทีเอาให้เห็นชัดๆ อันนี้ยิงเข้าเนื้อเปล่าวะ น่าจะใช่เข้าเนื้อ เข้าเนื้อ เข้าเนื้อ ถ้ายิงส่วนบนของหมวก หมวกแม่งปลิวอ่ะ
Tango. Cover me, I'm reloading.
กูนี่ฮาเลย ยิงหน้าอกฮะ4นัดนะ ช้ายิงทองฮะ5นัดฮะถ้า M4 นะ damage มันก็ไม่น่าจะต่างกันแล้วล่ะตรงเนี้ย ขา6นัดนะ สังเกตได้ตอนเลเซอร์เราเล็งไปที่ตัวศัตรูจะกลายเป็นสีแดงฮะ ก็เป็นอะไรที่โกงดี แค่เราชี้ไปในควันเงี้ยผมไม่ได้ซื้อระเบิดควันมาขออภัย 1 2 3 4 5 5นัดที่แขนนะ คือถ้ามีระเบิดควันเนี่ยเอาไอ้เนี่ยจี้ไป เอ้ยสีแดงว่ะกดค้างเลยฮะลากตายนะฮะ นี่ก็ดูโกงๆไงไม่รู้นะเลเซอร์ ยิงศีรษะระยะใกล้1ตายเหมือนเดิมนัดเดียวพอเข้าหน้านะ ยิงหน้าอก1 2 3 4 5 5นัดนะ ยิงท้องฮะ1 2 3 4 5 5นัดฮะ damage ตกแล้วเห็นป่ะ ยิงเข่า1 2 3 4 5 6 7 7นัดเลยว่ะ7นัดเลยว่ะ โอ้โหแรง1 2 3 4 5 6 6นัดเนี่ยสังเกตได้เลยฮะความแม่นยำของ M4 ตัวนี้มันสูงมาก ถ้าเกิดคุณยกกล้องเล็งในระยะไกลนะ มันจะเป็นอะไรที่แม่งขี้โกงสัสๆนะมันเหมือน sniper M4 sniper เลยแล้วถ้าเล็งแล้วกดวิ่งวิ่งแล้วก็ยิงค้างไปเนี่ยกระสุนแม่งลงที่เดิมฮะ ลงที่เดิมจริงๆฮะ M4 sniper ใน Point Blank ชัดๆนะ แค่ control เป้าให้ได้แค่นั้นเอง คุณก็สามารถยิงไกลสัสๆได้เลยฮะเนี่ย
Reloading.
ถ้าเกิดบวกบวกกันนี้ใช่ไหมคุณก็ปุ๊บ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 แล้วก็หลบนะ แล้วปุ๊บเนี่ย กระสุนแม่งลงที่เดิมทุกนัดจริงๆฮะ เพื่อเป็นการทดสอบนะปุ๊บ นี่เราวิ่งมาไกลๆแล้วก็ลองเล็งยิงดู ไปเทียบแบบกาลิวไปเทียบกับอะไรพวกนี้นะ เนี่ย มันยิงไกลสัตว์ได้อะ แค่คุณต้อง control recoil ให้ลงมาตามปืนให้ได้ อันนี้ผมพลาดมาก ใช่ป่ะ เนี่ยป่ะพอผม control recoil ไม่ได้ปืนแม่งจะเฉ เพราะปืนนี้มันมี recoil ครับไม่ใช่ Galil ไม่ใช่ Galil ดิต้องบอก K2 นี่ถ้าเป็นอย่าง K2 นะฮะเล็งแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้พลาดกดเมาส์ลงนะ
Cover me, I'm reloading.
จะบอกว่า K2 ก็เป็นปืนที่ยิงไกลง่ายๆมากๆที่จะบอกนะเนี่ย ถ้าเป็น FAMAS นะฮะก็อย่าหวังนะฮะ แม่งดีดไม่พอฮะแม่งล่อไปเกือบหมดแม็กโอเคจบการทดสอบวันนี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ